แต่ก็แต่ละมุมแต่ละมุมนะ ถ้าเรามาเจอแบบนี้เราจะเก็บเลยพี่ๆเพื่อนๆจะเก็บเลย ได้แบบนี้ก็ก็ดีใจแล้วพี่ๆเพื่อนๆนะ สำหรับข้าวเจ้าหอมอรวี ไม่ได้มาหลายวันอาทิตย์นึง นะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วถ้าขยายดีขนาดนี้ดูพี่ๆเพื่อนๆนะ เขาก็น่าจะได้ปุ๋ยจากนาปรัง ดูแล้วค่ะ ทำให้เขามีแต่ลำต้นใหญ่ๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะ โอ้โหพี่ๆเพื่อนๆดู ถ้าเขาออกรวงอะไรจะเกิดขึ้น เนาะ ถ้าเขาออกรวง ถ้าเขาออกรวง เนี่ย หญ้าก็ไม่หมดเนาะแต่ก็พอจะ ได้แบ่งปันพันธุ์ข้าวนะถ้าฤดูกาลเขามา โอ้โห เจอแบบนี้ใครจะไม่ยิ้มอ่ะ นะเหนื่อยไหมเหนื่อยพี่ๆเพื่อนๆเหนื่อย ด้วยต่างๆนานานะ ยิ่งมามี ภาวะเมื่อกี้นะ ห้าหกวันโอ้ ไม่ตั้งหลักไม่ต้องนอนนะ เนี่ยดู โอ้ แบบนี้นี่สุดยอดเลย อืมไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อพี่ๆเพื่อนๆนะนี่คือมุมที่ปักก่อนนะ ส่วนมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่นะ ปักที่หลังเพราะว่ามันเป็นช่องทางรถ ทางรถพี่ๆเพื่อนๆ ดู อู้ เยอะเยอะเยอะดู ก็นะ คง พอได้ต้นทุนคืนนะเพราะว่า ทำนาปักดำด้วยมือก็ถือว่า ต้นทุนสูงพอสมควรสำหรับปีนี้ นะคะ แต่เราก็ ก็สู้ <laughs> แต่เราก็สู้พี่ๆเพื่อนๆนะ สวยงาม ยอดเลยพี่ๆเพื่อนๆ ค่ะ นำมาให้พี่เพื่อนๆได้รับชมในแต่ละวันค่ะ ขอบคุณค่ะ